I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
ตัวนี้ศูนย์หลังนั้น ปรับซ้ายขวาได้นะครับ แต่ความพิเศษคืออยู่ที่ศูนย์หน้านะฮะศูนย์หน้าของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ
I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ J Action Guy วันนี้ก็จะมีปืนลูกโม่สวยๆอีกหนึ่งกระบอกนะครับ จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของปืนยี่ห้อสมิธนะฮะลูกโม่สมิธ เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันครับ อ่าตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อ่าตัวนี้คือสมิธหกแปดหกนะฮะตัวโมเดลหกแปดหกแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับตัวนี้มีชื่อว่าสมิธหกแปดหก Silhouette นะฮะ สามห้าเจ็ด Magnum นะฮะถ้าเกิดผมอ่านภาษาอังกฤษชื่อรุ่นเขาผิดไปก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับสมิธหกแปดหกนะครับปืนลูกโม่รุ่นดังของสมิธที่มีความสวยงามคลาสสิกมาตั้งแต่สมัยอดีตนะฮะจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ความนิยมของลูกโม่สมิธนั้นมีมาอย่างยาวนานนะฮะโดยเฉพาะโมเดลหกแปดหกนั้นมีความนิยมสูงนะฮะ เรียกว่ามีความนิยมสูงกว่ารุ่นอื่นๆของสมิธนะฮะเนื่องจาก มันเป็นปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะฮะที่มีอานุภาพของกระสุนนี่ค่อนข้าง ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้และอย่างที่รู้ๆกันนะครับมันยังสามารถยิงด้วยกระสุนจุดสามแปดได้ด้วยนะฮะวันนี้ผมได้หกแปดหกตัวนี้มาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็คือ ตัวนี้ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับก็คือ Smith หกแปดหก Silhouette นะฮะซึ่งเป็นโมเดลหกแปดหกที่มีน้อยนะฮะมีน้อย ซึ่งความแตกต่างของมันกับหกแปดหกทั่วไปก็คือ ศูนย์หน้านะฮะศูนย์หน้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับที่ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับตั้งได้นะครับปรับตั้งได้ประเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหกแปดหกตัวนี้กันครับ Smith หกแปดหก Silhouette สามห้าเจ็ด Magnum ตัวนี้นะครับทำมาจากสแตนเลสทั้งกระบอกนะฮะก็เหมือนกับ หกแปดหก ทั่วไปนะครับ ตัวโม่สามารถบรรจุกระสุน สามห้าเจ็ด Magnum นะครับได้ทั้งสิ้น หก นัดนะฮะ หก นัด สามแปด ก็ยิงได้นะครับ จุดสามแปด Special ก็ยิงได้นะฮะอย่างที่กล่าวไป ตัวลำกล้องปืนของตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ หก นิ้วนะฮะ หก นิ้ว โดย หกแปดหก นั้นออกแบบฝักหุ้มก้านคัดปอกเนี่ย ยาวตลอดแนวลำกล้องนะฮะก็อย่างที่ที่ที่เห็นกันโดยทั่วไปนะครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักส่วนปลายของตัวปืนนะครับเพื่อความนุ่มนวลใน ในการยิงนะฮะในเรื่องของแรง recoil ของตัวปืนนะครับอีกทั้งยังให้ความสวยงามดูดุดันนะฮะตามอานุภาพของขนาดกระสุน สามห้าเจ็ด Magnum นะฮะ มาพูดถึงความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ หกแปดหก Silhouette นะฮะ ตัวนี้ศูนย์หลังนั้น ปรับซ้ายขวาได้นะครับแต่ความพิเศษคืออยู่ที่ศูนย์หน้านะฮะศูนย์หน้าของเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับโดยการปรับนั้น จะมีจุดปรับสูงต่ำให้เราเลือกได้ทั้งสิ้นสี่ตำแหน่งนะครับสี่ตำแหน่ง ปรับโดยการหมุนบริเวณตรงนี้นะฮะเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมีแป้นให้เราหมุนอยู่ตรงนี้นะครับปรับโดยการหมุนแป้นนี้นะฮะ อ่า โดยที่บริเวณของแป้นเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวเลขอยู่หนึ่งถึงสี่นะฮะจะมีตัวเลขหนึ่งถึงสี่นะฮะแต่ก่อนที่เราจะปรับ ความสูงต่ำของศูนย์หน้านะครับ เราจะต้อง กดบริเวณ ปลายของชุดศูนย์หน้าตัวนี้ก่อนนะฮะกดเพื่อให้ศูนย์กระดกขึ้นมาเล็กน้อยแล้วค่อยหมุนนะฮะแล้วก็หมุนตัวนี้ไปทีละแก๊กทีละแก๊กทีละแก๊กจะมีตัวเลขบอกอยู่นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าเราไม่กดเนี่ย มันจะหมุนไม่ได้นะฮะมันก็จะเหมือนเป็นการล็อกศูนย์นะฮะไม่ให้ไม่ให้ขยับเขยื้อนได้นะครับตัวนี้นะครับ จุด ตำแหน่งที่ ต่ำที่สุดนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขสี่นะฮะถ้าเราปรับมาที่หมายเลขสี่เนี่ย ศูนย์จะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะฮะหมายเลขสามก็จะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็หมายเลขสองและหมายเลขหนึ่งก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดนะฮะของศูนย์ตัวนี้ศูนย์หน้าตัวนี้นะครับ โอเค ส่วนด้ามตัวนี้เนี่ยพี่เจ้าของปืนเขาได้เปลี่ยนมานะฮะเปลี่ยนมาเป็นด้ามในลักษณะของการ เอาไว้ยิงยิงแม่นยำนะฮะยิงแม่นยำเอาไว้เป็นปืนแข่งว่างั้นฮะสำหรับยิงแม่นยำ ซึ่งลายด้ามก็สวยงามมากนะครับ นะฮะลายด้ามสวยงามมาก ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องยิงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง test เจ้าสมิธ หกแปดหก Silhouette ขนาด หก นิ้วให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ากลุ่มเขาจะเป็นยังไง อ่าแต่วันนี้ ผมต้องใช้กระสุนจุดสามแปด Special นะฮะ เพราะพอดี สามห้าเจ็ด ที่สนามเขาหมดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลอง test กลุ่มด้วยจุดสามแปดกันดูนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าอยากจะ test กลุ่มของปืนนะฮะ เพื่อความแม่นยำ ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ผมจะขออนุญาตยิงเป็นแบบซิงเกิลนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอเคครับ สามนัด ไปดูกลุ่มกันครับ ทำกลุ่มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ สวยงามเลยนะฮะ กับ สมิธ หกแปดหก Silhouette นะฮะ ลำกล้อง หก นิ้ว อีกทั้งศูนย์หน้าและศูนย์หลังยังปรับได้นะฮะ โอเค ในระยะ สิบ เมตรครับ ครับก็สำหรับ สมิธ หกแปดหก สามห้าเจ็ด Magnum Silhouette ตัวนี้นะครับ ผล test ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เป็นปืนที่ให้ความแม่นยำสูงนะฮะ ให้ความแม่นยำสูงเลยทีเดียวนะฮะ อ่า อย่างที่บอกนะครับ ศูนย์หน้าก็ปรับได้ ศูนย์หลังก็ปรับได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะในการปรับตั้ง เพราะฉะนั้นกลุ่มก็เลยออกมาดีนะฮะ กลุ่มออกมาดีเลยทีเดียว โอเคนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ผมก็คงจะมีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง J Action Guy ไว้นะครับ ประเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีปืนกระบอกใหม่เข้ามาจะได้ไม่พลาดชมกัน สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ